แต่อันนี้โอ้โหยิงหัวชิวจัด สองหัวติดเลยอะดู ก็กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับ คลิปนี้ผม มี BlueStacks มาแนะนำนะครับ ที่ผมเคยเล่นมาโคตรลื่นเลย BlueStacks คือ เอฟ พี เอส แบบ ลื่นจริงๆอ่ะ BlueStacks อันเนี้ย คอมกากก็เล่นได้นะแบบ ลื่นมากๆเลย ตั้งแต่ผมเล่นมาอันเนี้ยมันลื่นสุดแล้วอันเนี้ยเนี่ย คืออันนี้ไม่ได้อวยนะครับ คือลื่นจริงนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูก็ได้ครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งโหลดมาเลย เพิ่งลงอันนี้มาเลย ลง BlueStacks มาเลย ก็เลยแบบเจอ BlueStacks ดีที่สุดแล้วตอนนี้ ก็เลยมาสอนเลยครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคครับก็ ดูดูความลื่น เก้าสิบ เอฟ พี เอส นิ่งๆอ่ะ โอ้โห ลื่นจะจัดเลยบอกเลย คืออันนี้คือลื่นจริงอ่ะ BlueStacks อันเนี้ย อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ ถ้าใครอยากโหลดนะครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปโหลดกันนะครับ คือมันดีจริงอ่ะ ไม่ดีไม่สอนอ่ะ คืออันนี้ดีสุดแล้วที่ผมเจอมา เดี๋ยวมาดูมาดูการตั้งค่าผมเลยครับ อันนี้เพิ่งลง เพิ่งลงมาเลยครับ ยังไม่ได้รูทยังไม่ได้อะไรครับ แค่แบบตั้งค่าในเกมเฉยๆนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูการตั้งค่าใน BlueStacks ผมก่อนนะครับ ผมตั้งอะไรบ้าง การตั้งค่านะครับ ประสิทธิภาพก็ กำหนดเองนะครับ เอาเป็นสาม core แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมีสี่ core เนี่ย ส่วนแรมก็สูงสุดนะครับสี่จิกเลยครับ มันรับ อันนี้มันรับได้แค่สี่จิกนะครับ ก็ปรับเป็นสี่ไป อันนี้ประสิทธิภาพสูงนะครับ ส่วน เอฟ พี เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เออ เอฟ พี เอส นั่นแหละ frame rate นะครับ ก็เปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนแรกมันจะเป็น หกสิบ นะครับ ให้เปิดตรงนี้ High Frame Rate นะครับ แล้วก็เอาขึ้นให้สุดเลยครับ แล้วก็แสดง เอฟ พี เอส ก็ เปิดไว้นะครับ ถ้าใครชอบก็เปิด ใครไม่ชอบก็ไม่เปิดนะครับ จอแสดงผลนะครับ ของผมเป็น พันเก้า เฮ้ย พันหกคูณพันเก้านะครับ เพราะว่าจอผมความละเอียดเท่านี้ พันหกคูณพันเก้า ถ้าใครเป็นพันเก้าสองศูนย์ เอ้ย อะไรวะเนี่ย พันหกร้อยคูณเก้าร้อยนะครับ จอผมอะ <laughs> พันเก้าแล้ว อันนี้ส่วนของใครเป็นพันเก้าร้อย ยี่สิบคูณพันแปดสิบก็ตั้งตามหน้าจอเลยนะครับ ของผม เป็นพันหกคูณเก้าร้อยนะครับ ส่วน ดี พี ไอ ก็ สองร้อยสี่สิบ นะครับ เดิมๆเลยครับ ไม่ได้ตั้งอะไรเลย ผมเปลี่ยนแค่นี้ กราฟิกนะครับ อันนี้ก็เดิมๆครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็ OpenGL แล้วก็ Auto แล้วก็ ซอฟต์แวร์นะครับ โทรศัพท์นะครับ เอาเป็นเลือกเป็น ASUS อาร์ โอ จี สอง นะครับ มันจะลื่นนะครับ อันนี้ ลื่นจริงอ่ะ มันเห็นผลต่างกันเลย ก็มีประมาณนี้ ข้างล่างก็มีอะไรละ มาดูตั้งค่าในเกมแล้วกัน ตั้งค่าในเกมก็ อันนี้ผมปรับเป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็โหมด เอ ฟ พี เอส สูงนะครับ frame rate สูงอะ เอา ปิดทำไม เดี๋ยวเปิดเต็มจอก่อน อันนี้ลื่นจริงนะ ดู มาดูตั้งค่า BlueStacks เออ BlueStacks ว่ะ ส่วนตั้งค่า BlueStacks ก็แกน X ก็สองร้อย เอ้ย สองร้อย อะไร สองจุดศูนย์ อันนี้เนี่ย แกน Y ก็ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ แกน X ก็คือเราหันซ้ายหันขวานะครับ มันจะเร็วจะช้าขึ้นกับเราตั้งแกน X นะครับ ส่วนแกน Y อันที่เราลากหัวนะครับ จะเร็วจะช้าก็ขึ้นกับที่เราปรับนะครับ ลองหาดูครับ ใครถนัดยังไง ส่วน ดี พี ไอ เมาส์ผมก็ แปดร้อย นะครับ มา เดี๋ยวผมมาลองเล่นให้ดูเลย มันลื่นแค่ไหน ดูดูความลื่น เนี่ย คนดู ลื่นสามเลย อันนี้มันดีจริงครับ ไม่ดีไม่สอนนะครับ <laughs> ลื่นมากๆเลย คอมกากก็เล่นได้ชิวๆอ่ะ เดี๋ยวซื้อปืนก่อน เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นในโซนให้ดู มา เดี๋ยวมันยิงหัวให้ดู เนี่ยไง สองนัดก็โดนหัวทั้งสองนัด นี่เฮ่ ไม่ค่อยเล่นนานเลย เป็นเดือนเลยนะ มา เดี๋ยวไปคนเยอะๆแล้วกัน ในโซนนี้คนเยอะมันจะหน่วงไป โอเค เฮ้ย ลื่นๆอ่ะ คนดูดูดู ยิงลมคมจิต ไม่ตาย หัวแตก โอ้ย ดูยาวเลยคนดู ว่าลื่นแค่ไหน สเต็ปมาวะ อันนี้คนเยอะๆนะ ในโซนคนเยอะนะเนี่ย อัดตัว ลื่นจริง ลื่นจริงคนดู ไม่ได้เว้ย <laughs> ยิงไม่โดนอ่ะ เออ หาหาช็อตก่อน เหลืองเตอะ ไม่มีวอ ไม่ได้เล่นนานเลย นี่แน่ สังหารวะ เอ้ย คนดูนี่มันลื่นจริงเนี่ย ดูในโซนอะอันที่ BlueStacks เก่าๆที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมมาลงโซนแบบนี้มันก็หน่วงนะ เวลาบวกเยอะๆนี่มัน มันมีการแดกกระตุกอะ ปรับต่ำก็ยังเหมือนเดิมอะ คือเวอร์ชันนี้แบบดีจัดๆเลยอะ ดู หัวแตก หัวที่ แดงแต่ไม่ตายเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเข้าหัว เอ้ยอย่าอย่า นี่แน่ จะตายแล้วขอดู ลื่นจริงอ่ะ ดู คนเยอะๆนี่บวกได้สบายเลยนะเนี่ย เมาส์ไม่หล่อนด้วยดู หัวแตก ยืนเออแบบนั้นก็หัวแตกไปดีครับน้อง หัวแตก เอ้ยสองหัวว่ะ มาว่ะสามหัวดิ เฮ้ย จะตาย หัวแตก เอ้ย เดี๋ยว อุ้ยลื่นจัดอ่ะ ไม่เคยเล่น BlueStacks ลื่นขนาดนี้ ที่ไม่ได้เล่นนานก็เพราะว่ามันกระตุกนะครับ เวลาอัดคลิปยิ่งกระตุกเลย เล่นเกมแล้วหัวร้อน ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire อันนี้มันลื่นจริงอ่ะ เนี่ยหันหน้าจอเร็วๆก็แบบไม่มีอาการหน่วงเลย โอ้ย ตายแล้วครับ โอเค ดูไม่ลื่นดูครับคนดู หัวแตก เอาไหนวะ นี่แน่ หัวแตก หัวแตก เอ้ย ยิงหัวชิวมากเลย เฮ้ย เฮ้ย เวอร์ไปไหม เอ้ย ไม่โดนหัว ยา นี่แน่ โอ้โห ยิงหัวก็ง่าย คอมก็ลื่น นี่ไม่หัวร้อน สายไฮไลท์สายไฮไลท์ต้องแบบไม่พลาดแล้วบูบูอันเนี้ยคือยิงหัวง่ายทั้งลื่นทั้งยิง เมาส์ไม่หลอนเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเมาส์ยังไม่หลอนเลย หัวแตก อันอันเก่าๆอ่ะมันคือแบบถ้าลงมาเล่นแบบนี้นะ มันจะไอ้นั่นอ่ะอะไรนะมันจะกระตุกอ่ะคนเยอะๆยิ่งยิ่งบวกเยอะยิ่งกระตุกอ่ะ แต่อันนี้โอ้โหยิงหัวชิวจัด สองหัวติดเลยอ่ะดู เฮ้ยผมผมตึงจังวะ ผมตึงหรือว่าเป็นเพราะบูลื่นเนี่ย BlueStacks โคตรดีอ่ะอันนี้ โอ้ย ไม่โดนอ่ะ โอเคก็มีประมาณนี้ประมาณนี้นะครับคนดูเดี๋ยวออกเกมกัน ลื่นจริงครับการันตีเลยครับของกากก็เล่นได้ อันนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับถ้าใครอยากโหลดนะครับลองไปโหลดแล้วมาตั้งตามดูนะครับการตั้งค่า เผื่อว่าจะลื่นไงอันนี้ลื่นจริงครับ เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้ยาวๆเลยครับยิงหัวก็ง่าย ลื่นก็ลื่นโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ